สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางหวยฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อวันที่ 22 เดือนพฤศจิกายน 2564 เนาะค่ะ ฮานอยของเฮาก็สิเข้าเลขเด่นซุมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมีเลขเด่นมาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่า สิมีตัวใดนั่นเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็สิบ่มีเลขเด่นเนาะค่ะ สิมีตั้งแต่เลขวิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดมื้อนี้ก็สิมี 4 กับ 6 เนาะค่ะ สองตัวของเฮาก็สิมีเจ็ดคู่เจ็ดหางเนาะค่ะ ก็สิมี 33 36 79 09 03 76 06 สิมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหางเนาะค่ะ เลขสองตัวของเฮาสิมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหาง ตัวที่มักปากกาสีแดงเอาไว้ก็คือตัวเด่นของเฮาเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เฮามักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับสามตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางคือเก่าเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี โทษ สามตัวก็สิมี 572 571 076 373 330 036 นี่ล่ะค่ะ คือเลขสามตัวของเฮามื้อนี้ถ้าพี่น้อง FC มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของแอดต่อไปเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ